มาครับมาต่อเลยนะฮะ มายกที่สามอันสุดท้ายละ สวัสดีเด็กๆ กาเรนดีใจจริงเลยที่ได้เจอเจ้า เจ้าคงจะนึกไม่ถึงแน่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเราบ้าง ไม่มีเวลาเล่าเรื่องแล้วเรากำลังถูกตามล่า นอกโรงฝึกกองกำลังเฮโรสของโบโลกำลังเข้าล้อมพวกเราไว้หมดแล้ว โอ้โห กูเปลี่ยนน้ำเสียงแทบไม่ทันเลย <laughs> ขออภัยคำหยาบนะครับ เปลี่ยนน้ำเสียงแทบไม่ทันเลยนะครับ ผมอัดสาม part รวดเลย ในวันเดียว Trooper นะครับ ชื่ออย่างกับ Stormtrooper ไป อืม แล้วผมก็ลืมดูอีกแล้วว่า combo ตัวที่ผมเอามาผมใส่อะไรไปบ้าง อุ้ย โอ้พระเจ้าเฉียดหัวไปแค่นิดเดียว พี่ให้ผมก็ไม่ได้ เรียบร้อย เอาไม่ตาย โดนสกัดขาอีกผม ไม่เป็นไรฮะ อุ้ย ส่วนรอบเดียวตาย ฉกพอดีนะฮะ เรียบร้อย ยกที่สองนะครับ มาเราชิวๆไปจะจบละ เอ้ย เที่ยงคืนสิบสามโอ้สบายสบายนะฮะยกสุดท้ายพอดีไม่น่าจะถึงเที่ยงคืนครึ่งหรอกมั้ง รอจังหวะนิดนึง <laughs> เมื่อกี้ออกไปเช็คอะไรนิดหน่อยนะครับ ไปยืนนิ่งไปสักพักหนึ่งโอ้ย ลืมอาวุธเขายาว <laughs> อาวุธท่านยาวงั้นหรือเรียบร้อย เออเซตนี้แม่งดีว่ะ มันแบบเป็นไฟฟ้าด้วยอ่ะเมื่อกี้ โคตรสวย มานะฮะเวลเก้าจะขึ้นเวลสิบ แป๊บเดียวแป๊บเดียวไม่นาน ผมว่าเราเดินเกมไวมาก กาเรนบางทีเจ้าอาจจะบอกเราได้ว่าโบโลอยู่ที่ไหนหรือว่าจริงๆแล้วเจ้าก็คือโบโลปลอมตัวมาเวกลเขาอีกอย่างอย่างนั้นเหรอ ไม่นะตอนนี้เราเกลียดขี้หน้ากันจะตายถึงแม้จักรพรรดิกับพวกเราจะเป็นสามเกาทันก็เถอะ เช่นเดียวกับสามเกาทันคนอื่นข้าเองก็ต้องส่งสายสืบไปค้นหาสเฟียร์และแชมป์ของเราคนนั้นก็คือกีโบ ว้าว เราก็ได้รู้ความจริงบางอย่างแล้วนะครับ กีโบเป็นสายสืบของสามเกาทันมาตลอดเลยเหรอแต่นางเกือบทำให้พวกเราถูกฆ่าแล้วนะ แต่นางก็ไม่ได้ทำนี่เพราะแบบนี้ข้าก็เลยเลือกนาง นางจะไม่มีวันแสดงจนกว่าจะถึงที่สุดนางช่วยชีวิตของจักรพรรดิเอาไว้แล้วนางก็มาหาข้า โอ้ ก็คือกีโบช่วยพ่อของจูนนะฮะ เจ้าบอกว่ากีโบช่วยพ่อของข้างั้นเหรอให้ตายสิช่างเป็นวันที่เลวร้ายที่สุดในชีวิต กองทัพปืนใหญ่กำลังเคลื่อนพลมาที่นี่ซามูไรเทคโนเป็นโปรเจกต์หนึ่งที่โบโลยกเลิกไปพวกมันเป็นหน่วยรบที่ดีที่สุดในสมัยนั้น โอ้โห น่า <laughs> จะเป็นหน่วยที่เราต้องสู้นะครับผมไป ไม่ซีเรียสนะครับพอเราอัพพลังโจมตีมาเยอะ ยกที่หนึ่งนะครับซามูไรเทคโน โอ้ชอบเพลงอ่ะ เพลงนี้เพราะมากไม่ใช่เพราะมันร็อกนะฮะจังหวะมันดูร็อกดีอ่ะผมชอบอ่ะ เดี๋ยวต้องไปหาใน YouTube อะ หาไม่เจอก็ <laughs> ใครหาเจอก็ฝากแปะลิงก์ไว้ด้านล่างหน่อยนะครับ ผมชอบแบบเพลงนี้ ไม่รอด ว้าว ยกที่สองนะครับ โอ้ชอบอะเพลงเนี้ยใครรู้เพลงนี้แปะลิงก์ให้ผมหน่อยนะเผื่อผมหาไม่เจอแหมขอบคุณล่วงหน้าเลยขอบคุณมากคนที่จะแปะลิงก์ให้ผมนะฮะ แหมขอบคุณล่วงหน้าไว้ก่อน <laughs> ถึงจะไม่มีคนแปะให้ก็ตามเดี๋ยวผมจะไปลองไปหาเองดูก่อนใครทันวะอุ้ยเราไม่ทันนะฮะถ้าเมื่อกี้เราทันนี่คือแบบไอ้นี่ไม่รอดอ่ะ ไม่รอดแบบนี้ไงวะ เรียบร้อยนะครับร่วง ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้นะจ๊ะ โอเคครับ โอ้ครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะอีกนิดเดียว ชุดเกราะหน้ากาก พ่อข้าอยู่ที่ไหนแล้วสเฟียร์ว่ะพวกเราควรทำยังไงดี พ่อของเจ้าอยู่ในหมู่บ้านที่หอเงาระเบิดกีโบซ่อนเขาเอาไว้เขาเป็นคนสุดท้ายที่เห็นสเฟียร์ ทำเสียงแทบไม่ทันน่ะ <laughs> จักรพรรดิอยู่ในอาคารสักหลังนี่แหละเราได้ประโยชน์จากการกักด่านแต่อาจจะมีปีศาจทมิฬของโบโลออกมากันเยอะหน่อยนะ อืม คือเขาตั้งด่านเอาไว้อย่างนี้เหรอ กาเวน ทำไมถึงนานจังที่นี่มีแต่กลิ่นเน่าเหม็นคลักคลุ้งแล้วก็มีพวกคนครึ่งผีดิบยั้วเยี้ยเต็มตรงนั้นไปหมดเลย โอ้จักรพรรดิใช่คนที่แปลงร่างไหมนะจำไม่ผิดนะ <laughs> ท่านพ่อท่านยังไม่ตายและปลอดภัยดีทีนี้เราจะไม่ต้องกลัวอะไรแล้วแต่ปีศาจทมิฬอยู่ตรงนั้นดูท่าทางโหดไม่ใช่เล่น ก็ก็น่าจะเป็นฝีมือเรานะที่ต้องจัดการ ไม่กลัวอยู่แล้วนะครับเราใส่เซตมาเดียวกับอันมันน่ะ นั่นไงว่าแล้วเซตเดียวกัน Come on man โอ้โหแต่เขาเว่เขาเก่งกว่า Come on man ไม่กลัวฮะพลังโจมตีเยอะ มันไม่ได้ใส่ดาวกระจายเดียวกับเรานะครับ ไอ้ skill perk มันเลยไม่ขึ้นอะ perk ของชุดอะ ยกที่สอง พลปีศาจทมิฬ เฮ้ย งัดขางัดขามัน shadow อัดเลย ไม่ชักช้าวีวอ bye bye อือหือลูกถีบนี้ กระเด็นเลยนะฮะโคตรสุดยอดอะ ชอบอะท่าเมื่อกี้มันเท่ สวยงาม แล้วสเฟียร์อยู่ที่ไหนไม่ได้อยู่ที่เจ้าใช่ไหม กิโบปกป้องข้าจาก monster มาทำลายหอเงาหลังจากนั้นข้าก็ถูกตัดขาดจากสเฟียร์ โอ้โห หลังจากสามเกาทันเกิดขึ้นข้าก็ทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์สเฟียร์ข้าใช้พลังของมันหลายครั้งโบโลช่วยข้าจัดการผลข้างเคียงของมัน ว้าว ถ้าสเฟียร์สูญเสียผู้พิทักษ์ไป มันก็จะดูดกลืนโลกใบนี้ไปจนหมด มีแต่วิหารสเฟียร์เท่านั้นที่จะตรึงกำลังของมันเอาไว้ได้ โอ้โห เนื้อเรื่องเข้มข้นนะนะฮะ ไป ไปต่อเลย อีกน่าจะสองตัวก็จบละ ข้าต้องเข้าไปในห้องสุญญาคาร มันอาจจะช่วยเราได้ สุดไอ้คำนี้มันอ่านว่าสุญญาใช่ไหม <laughs> ห้องสุญญาคาร ห้องลึกลับที่อยู่ในโดมน่ะหรือ โบโลสร้างมันขึ้นมาทำไม ตอนที่อยู่ในห้อง ข้าหลุดจากการควบคุมของสเฟียร์อยู่พักหนึ่ง ราวกับว่าข้าอยู่ในวิหารนั่นอีกครั้ง ก่อนช่วงเวลาที่ข้าจะได้พบกับสเฟียร์ สรุปสเฟียร์เป็นจิตวิญญาณใช่ไหม สายสืบของข้าอยู่ในห้องสุญญาคาร ถ้าวิหารสเฟียร์มีอยู่จริง เราจะใช้ภาพจำลองขั้นสูง พาเราไปที่นั่น สุญญาคารนะครับ เมื่อกี้รีบอ่านไปหน่อย เงียบ นี่คือผู้พิพากษา คนกลุ่มแรกของฝ่ายเฮโรส ผู้ที่จะถ่วงดุลอำนาจทุกอย่าง พวกเขาเป็นพวกเดียวกับโบโล โบโลไปแล้ว <laughs> วินพันนะครับเมื่อกี้ โอ้โห เที่ยงคืนยี่สิบสอง ตายละ อีกแปดนาทีเท่านั้นนะครับ ผมต้องรีบซะแล้วสิ ผู้พิพากษา เออ ลืมเอาเซตผู้พิพากษามาใส่เว้นเลย ช่างมันเถอะ เอาไปว่า ถ้า <laughs> คลิปไหนผมไม่ลืมเดี๋ยวเอาเซตผู้พิพากษามาใส่เว้นนะฮะ แหม ผู้พิพากษา มันไม่ได้ใส่อันนั้นหรือเปล่า น่าจะดาวกระจายไม่น่าจะได้ใส่นะครับ มันน่าจะใส่แค่ดาบกับชุดกับหมวกอะ ถ้าใส่มา นั่นไงมันไม่ใส่จริงๆ ถ้าใส่มันจะขึ้น skill ขึ้นอะ ตีสามครั้งแล้ว shadow เต็ม โคตรโกโลง <laughs> เรียบร้อยหัวแตก เหลือเจ็ดนาที โอเคต้องรีบหน่อยวะ เดี๋ยวค่อยไป full speed ตอนบอสตัวสุดท้ายแล้วกัน แหม อยู่เล่นกับผู้พิพากษาซะหน่อยนะครับ Come on man อุ้ยเจ็บจุงเบย เจ็บจุงเบย อืม สับ Come on อืม เรียบร้อยฮะ โดน combo ไปสี่ดอดดอด อืม ปาดาวกระจายมา ไม่ทันหรอกพี่ บ๊ายบาย <laughs> ชอบ Shadow ตัวเนี้ย มันเท่มากเลย ตัวต่อไปน่าจะเป็นบอสตัวสุดท้ายนะครับ สูบมันอ่านว่าสุญญาคารใช่ไหม ผมอ่านถูกแล้วใช่ไหม แม่ มันเป็นยอผู้หญิงอะ แม่ เอาไปว่าถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะครับผม ได้หน้ากากชุด Shadow สิบห้าอัน ก็โอเคนะ ไม่ได้ถือว่าแย่อะใช้ได้เลย ชิบะตะ เจ้าต้องไม่เชื่อแน่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเรา เจ้ารู้จักเหล่าเกาทันแล้วสินะ และนี่ก็คือองค์หญิงจูน และนี่ก็เพื่อนใหม่ของพวกเราเอง <laughs> ก็คือเราสินะ ห้องสุญญาคารฉายภาพวิหารสเฟียร์ขึ้นมา เพื่อนของเจ้าเป็นทายาทชาโด เราสามารถส่งนางไปที่วิหารได้เลย ว้าว อะไรจะไวป่านนั้น นางจะไม่ได้ไปที่นั่นทั้งนั้น แม่ นางจะไม่ได้ไปไหนทั้งนั้น เป็นเสียงเดิมพูดนะครับ องค์จักรพรรดิผูกจิตกับสเฟียนานจนโดนมันครอบงำและกลายร่างเป็นสัตว์ร้ายแห่งเงา โอ้ตาย นี่ไง ไอตัวที่ว่าผมเคยสู้กับมันตอนพลังไม่เยอะ ชิบะตะช่วยส่งข้าไปที่วิหารทีทายาทชาโดจะเป็นคนคุ้มกันข้าเอง ข้าจะต้องเป็นผู้พิทักษ์สเฟียและช่วยพ่อข้าให้ได้ โอ้โห คุณแน่วแน่มาก ไม่นะจูน ชิบะตะส่งข้าไปแทนเถอะ ข้าจะนำสเฟียไปที่โดม เราจะใช้พลังของสเฟียให้เป็นประโยชน์ต่อทุกคน และก็จักรพรรดิด้วย อีตูก็มีเหตุผลเขานะฮะ ห้องสุญญาคารตรวจพบว่ามีคนเข้าไปใกล้วิหารแล้ว หรือว่าจะเป็นมาคัส เขาจะทำลายสเฟีย ชิบะตะ นี่เป็นคำขอข้าครั้งสุดท้าย รีบส่งเข้าไปประมาณนี้นะฮะ แต่สเฟียเรียกผู้พิทักษ์ไปแล้ว ห้องสุญญาคารบอกเราแบบนั้น แล้วอาการของจักรพรรดิก็ดูไม่คงที่ซะด้วยสิ ชิบะตะลงมือเดี๋ยวนี้เลย นี่เป็นคำสั่ง สหายของเราจะจัดการจักรพรรดิเอง โอ้โห ถ้าจำไม่ผิดนะครับ หลังจากจบ chapter นี้เขาจะให้เราเลือกนะ ให้เราเลือกว่าเราจะให้แบบให้ชาโดว์กับใครอ่ะ ซึ่งผมได้เลือกไว้ในใจไว้นะฮะ ผมขอ spoil นิดหน่อยนะว่าครั้งที่แล้วอ่ะในตัว ไอ ดี หลักผมอ่ะ ผมเลือกเป็นอีตูไง สรุปก็คือจากที่ผมไปดูดูมานะของฝรั่งอ่ะ ไม่ว่าเราจะเลือกใครก็ตามนะครับ ผลลัพธ์คือเดียวกันหมดเลย เมื่อคุณมีอำนาจนะฮะ นิสัยที่แท้จริงก็จะออกมานะครับผม คือเอาเป็นว่าผมไม่ spoil ให้กันแต่บอกประมาณว่าเป็นในๆให้กันว่าทุกคนแม่งนิสัยประมาณเหมือนเหมือนกันเหมือนเหมือนกันหมดอ่ะ คือแบบยังไงอ่ะ เห็นแก่ตัวกันหมดอ่ะ คือเอาไปว่าเลือกใครก็มีผลเข้ากัน เพราะฉะนั้นผมจะเลือกจูดนะครับ <laughs> spoil ตรงนี้ไป เพราะผมไปดูมาหมดแล้ว แม่ คือเอาง่ายๆอ่ะ ถ้าคุณอยากรู้จักนิสัยใครอ่ะ ให้ให้เอาอำนาจให้กับเขาอ่ะ แล้วนิสัยที่แท้จริงเขาจะผุดออกมานะครับ ซึ่งเราก็รู้ได้ทันทีนะครับว่า พวกมึงแต่ละคนนี่แบบ <laughs> ไม่ต่างกันเลยอ่ะ อืม คือแบบยังไงอ่ะ มันก็ไม่ได้เห็นแก่ตัวขนาดนั้น แต่แบบเขาทำเพื่อบ้านเกิดของเขาอ่ะฮะ แต่แบบวิธีของเขามันผิดไง แต่ผมก็เอาเถอะเลือกๆไปเถอะ ตอนนี้เหลืออีกแค่สองนาทีนะครับ คงต้องรีบละ มา ผมจะอัดชาโดว์ใส่เขาเลยนะ อุ้ยสับขาไม่ทัน ว่าจะหาจังหวะใส่ชาโดว์นะฮะ อ่ะให้เขาโจมตีก่อน ผมจำได้นะไอ้ตัวเนี้ยถ้าสมมุติเราแบบยังพลังโจมตีไม่เยอะอะคือแบบมันจะเล่นยากมากเว้ย คือแบบยากแบบยากเกิน อ้าวไม่ทันนะครับ ผมว่าผมจะเอาไอ้เนี่ย ไอ้ดาวกระจายใส่แต่คงไม่ทันละพลังโจมตีเราเยอะเราแรงมาก <laughs> กะพลาดไปนิดหนึ่งนะครับ ช่างมันเถอะไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเอารูปอื่นเป็นปกก็ได้ เรียบร้อยครับเวลสิบ อ่ะ มันน่าจะให้เราเลือกนะ ตอนหลังๆอ่ะ ผมเลือกจูนแล้วกัน ผมบอกไว้ก่อนนะ ผมเลือกจูนแล้วกัน ข้าส่งองค์หญิงกับมาสเตอร์อิตูไปที่วิหารแล้ว ทั้งคู่อยู่ที่นั่น และยังมีวีเจียนผู้ถือดาบยักษ์อยู่ จะเกิดอะไรขึ้นไหมเนี่ย อ้าว เอ้ย มาคัสนายไปนายไปก่อนเราเหรอ เจ้าต่างหากที่ต้องไปที่นั่น เจ้าเป็นทายาทชาโด ไม่รู้นะว่าคิดถูกคิดผิด แต่ข้าเชื่อในสิ่งที่ห้องสุญญาคารบอก ทายาทชาโด ห้องสุญญาคาร มีอะไรจะถามเจ้า ในบรรดาสามคนนี้ เจ้าว่าใครมีค่าต่อเจ้า และเจ้าจะไว้วางใจใครถ้าเป็นเรื่องของซาเฟีย คือนิสัยพวกมันเนี่ย พอให้ไปแล้วไอ้สามคนเนี่ย คือมันแบบ ยังไงอ่ะ มันก็เหมือนเหมือนกันหมดอะครับ คือแบบจะทำลายอีกฝั่งเพื่อให้บ้านเกิดของตัวเองแบบมีชัยอ่ะ อืม เพื่อให้ฟาทแรนแบบดินแดนปฏิภูมิของตัวเองแบบ ยังไงอ่ะ ไอ้ดินแดนปฏิภูมิตัวเองชนะหมดอ่ะ เอาเป็นว่าผมให้รักษาซาเฟียแล้วกัน เป็นไงฮะทุกคน <laughs> เดี๋ยวจะได้รู้ใน part ต่อไปนะฮะ ต่อไปนี้คุณสามารถเลือกฝั่งรางวัลต่อสู้ที่คุณชอบได้ ลองดูเลย โอเค เขาให้เราเลือกข้างนะครับ โอเค เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมในการ โอเค กับเกม Shadow Fight ใน Chapter ที่สาม ในตอนที่เก้า ก็ต้องขอจากเพียงแค่นี้ผม เจอกันใน part ต่อไปสำหรับ part นี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย